เฝ้า คำนึง ถึงแต่นาง
สุริยา หารู้ไม่ว่า
ที่ห่างไกล
บัดนี้กองค่ายของสายันผู้น้อง ต้องพังพินาศลง
ดารณี คงเสียใจ ในตัวพี่ มีรักซ้อน ซ้อนรัก ยากจะหนี คนนี้ก็รัก คนนั้น ก็ดี
ลักสุรัตสวดี
พี่สับสน
สงสารดารดีเมียรักที่ตามมา
ดารณี นวลน้อง ต้องมองมน แม่หน้ามน คงเสียใจ ในสามี วอนพระพาย พัด พา วาจานี
หาได้รอ้ดพ้นสายตาของสุรัตสวดีไม่
ยังโหยหาง ดารณี ไม่เสื่อมคลาย
ความรักกับผืนแผ่นดินเกิดสารวินสุรัตสวดี จะคิดอาจอย่างไร
คุณพลสุริยา ท่านยังโหยหาผู้หญิงคนนั้น จนลืมผู้หญิงคนนี้ คนที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับท่านในแผ่นดินสารวิน คุณพลสุริยา ใครอยากจะรู้ใจของท่านนะ ว่าท่านเอาข้า คนที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับท่าน ไปวางไว้ตรงไหนคุณพลสุริยา
บ้านพ่อ เมืองแม่ ข้าอยู่สินุโรโยนก ด้วยยามนี้ข้ามีเจ้า ข้าเปรียบเสมือนชาย ที่ทุรยศต่อแผ่นดินเกิด ข้ากลัวเหลือเกิน ถ้าวันใด ค่าของความรักมันต่ำ ทุกอย่างจะกลายเป็นศูนย์ วันใดเจ้าสิ้นรักด้วยข้าแล้ว ข้าไม่มีแผ่นดินแม้จะยืนอยู่ ข้าต้องกลายเป็นชาย ที่ไม่มีอดีต มีเพียงปัจจุบันและอนาคตที่ฝากไว้กับเจ้า ข้ารู้เพียง อยู่หรือตาย สบายหรือลำบาก แต่ชีวิตของข้า ก็รักเจ้าสุรสวดีอย่างสุดหัวใจ
และท่านตอบกับข้าได้ไหม ว่าทำไมท่านถึงอยู่ในสภาพแบบนี้ ท่านตอบข้าได้ไหมคุณพลสุริยา
หญิงคนหนึ่ง ต้องทุกข์ทรมานใจ แต่สำหรับเจ้า หญิงที่มีรอยยิ้ม และความสุขที่อยู่กับข้าขุนพลสุริยาคนนี้ แต่ทำไมวันนี้ สายตาของเจ้า มองข้าอย่างเย็นชาเหลือเกินสุรสวดี เจ้ากำลังคิดอะไร
นับตั้งแต่ผู้หญิงคนนั้นก้าวเข้าสู่แผ่นดินสารวิน ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป แสดงว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา ในขณะที่ตัวท่านอยู่กับข้า แต่ภายในใจของท่านไม่เคยลืมผู้หญิงคนนั้น พระมิ่งแม่สุรสวดี ไม่ว่าจะเดินไปที่ไหน มีแต่ผู้คนเคารพกราบไหว้ แล้วที่ท่านทำกับข้าอยู่ในตอนนี้ นี่คือสิ่งที่ท่านตอบแทนความรักของข้าใช่ไหมคุณพลสุริยาตอบ
ชีวิตของข้าขุนพลสุริยา ก็ให้เจ้าได้สุรสวดี เจ้าเชื่อข้าเถิด ว่าข้ารักเจ้าจริง ต้องยอมให้ทุกคนประณาม ว่าข้าเป็นคนขายชาติ เพราะข้ามีเพียงเจ้า เชื่อข้าเถิดสุรสวดี
ข้าเสียเวลากับท่านมามากพอแล้วคุณพลสุริยา ในเมื่อท่าน ไม่เห็นสิ่งที่ข้ามอบให้นั้นมีความหมาย ท่านก็มองดูหน้าเบื้องหน้าของท่าน มองดูสักคุณพลสุริยา
น้องข้าสายัน
สายตาพลสุริยา
ไม่จริง
เห็นกองค่ายของสายันแตก
ไม่จริง ไม่จริง สุรสวดี เจ้าทำกับข้าแบบนี้ทำไม
สูญสิ้นทุกอย่าง
ท่านเห็นแล้วใช่ไหม
นักรบแห่งโยนกนคร
ทหารของท่าน ต้องล้มตายต่อหน้าท่าน ท่านจำได้ไหม ว่าครั้งหนึ่ง ท่านเคยทำอะไรไว้กับทุกคนในแผ่นดินสารวินบ้าง ความร้อน เปลวไฟ มันเผาทำลายทุกคนในแผ่นดินสารวินจนสิ้น มาจนวันนี้ ท่านเห็นคนที่ท่านรัก ทหารทุกคนในแผ่นดินโยนก ต้องล้มตายด้วยสายน้ำของแผ่นดินสารวิน ท่านเห็นแล้วใช่ไหมคุณพลสุริยา
ข้ายอมรับ เมื่อครั้งสงคราม ข้าได้ทำร้าย ชาวสารวิน แต่นั่นเป็นเพียงอดีตที่ไม่น่าจดจำ เจ้าอย่าได้คิดเลยสุรสวดี
วันนี้เราสุรสวดีมีความสุขที่สุด เปรียบเสมือนบัลลังก์ที่เคยแปดเปื้อน กำลังจะกลับมาขาวสะอาดดังเดิม คุณพลสุริยา ฟังนะ ถ้าข้าจะฆ่าท่าน มันก็ไม่ต่างอะไรจากฆ่าหมาตัวหนึ่ง วันนี้ ท่านก็ได้ประจักษ์กับสายตาของท่านแล้ว ว่าสุดท้ายแล้ว เกียรติยศ แล้วก็ศักดิ์ศรีของท่าน สุดท้าย มันก็ต้องสยบลงอยู่ใต้พระเส้นของเราสุรสวดี
ข้าไม่นึกเลย
ทหาร
พะยะค่ะ
มันเป็นแผนการของพระนางสุรัสวดี
เจ้าทำกับข้าได้
ข้าจะให้ท่านเจ็บ เจ็บกว่าข้าเป็นร้อยเท่า จะให้ท่านอยู่อย่างคนที่ไม่มีศักดิ์ศรี ทหาร จงนำตัวคุณพลสุริยาไปขังไว้ที่คุกใต้ดิน พรุ่งนี้เช้า เราสุรสวดี จะตัดหัวคุณพลสุริยา
รับด้วยเกล้า
ด้วยมือของเราเอง
รับด้วยเกล้าพี่
พระเจ้าค่ะพ่อแม่เจ้า
นั่งลง มึงมันโง่จริงๆไอ้สุริยา
หมดสภาพเลยเนาะไอ้สุริยา
ความจริงถูกเปิดเผย
ไงวะ
มันเป็นแผนการลวงของ นางพญามหาการนี่เอง
สุริยาน้ำตาตก มันเกิดโศกนาฏกรรม มาลงความใคร ไฟต่
มึงโง่เองนี่หว่า
ตายเพราะ สงครามฆ่าเข็น ให้คนทั้งโลกเขา ลือ ต้องตายด้วยมือ ของเมีย เราเคยเป็นผัว มัวเมีย ต้องตายเพราะเมีย เขม็น สุรัตน์เอ๋ย สุรัตน์สวัสดี ต้องกลาย เป็นวี ละเดน
พูดดีๆหน่อยเว้ย
มากไปแล้วให้มึงอะ
จะตายอยู่แล้ว
เจ้าทำกับข้าแบบนี้ได้อย่างไรสุรัตน์สวัสดี
คำก็ผัว สองคำก็ผัว ไม่มองเงาตัว หัวหัว ทำไม สมควร มาเป็นคู่ สัญชาติเจ้าชู้ รู้แช่ง เรายอมตน พลี ตัว
เขารักเจ้านะสุรสวดี
เอ้ย
คนชั่ว
อยู่เฉยเว้ย
ใกล้ชิด จนเชื่อ ใจ ตายสนิท แล้วจึงคิด ฆ่าเข็น ท่านเก่ง สงคราม มีความฉลาด ฟังไว้ อีชาติกิ่งกา
สุรสวดี
มาแพ้ ดีแน่ เสน่หา จึงหมดปัญญา ลอดเต้น
อยู่เฉยๆเว้ย
ระวังแผน ซ้อนแผน แล้วยอมแอน หน้าอก แผนนางพญา หน้า ยก ให้คน ทั้งโลกนี่เห็น สิ่งที่ เราให้ คือตายโหง นี่แหละ คือสงครามเย็น
ตายเพราะความรักแท้ๆ
เจ้าปาวิระ หะหรือโหด คิดแล้วให้โกรธ โมโห
ขุนพลใหม่นะ
ไอ้สุริยา หน้าโลก ต้องเปลืองโซ่ ลายเส้น ไอ้สุริยา หน้าร้าย คิดมาเกาะชายพระสิ้น ช่างเสียประวัติ ของอัศวิน มันมีแต่กิน เน่าเหม็น สิ่งที่กูเห็น มึงเป็นไปได้ มึงมัน แค่ชาย กระเบน
มองหน้าข้า แล้วก็จำหน้าข้าดีๆจำไปตลอดชีวิตของท่านคุณพลสุริยา นำตัวมันไป
พระเจ้า
สุรสูดี
เฮ้ย
ไปเว้ย
สิ้นแล้วด้วยศักดิ์ศรีของนักรบโยนกนคร